บริษัท ASML นะครับ ผู้ผลิตเครื่องผลิต ซี พี ยู โชว์เครื่องรุ่นใหม่ครับ ชื่อว่า High-NA EUV รุ่นนี้สามารถผลิตแผงวงจรในระดับ สอง นาโนเมตรได้ หลายคนที่ติดตามข่าวของล้ำหน้าโชว์อยู่นะครับ ก็จะเข้าใจดีว่าแม้กระทั่งบริษัทอย่าง ที เอส เอ็ม ซี นะครับ Samsung Intel หรือ เอ่อ Global Foundry นะครับ หลายๆ บริษัทเหล่านี้เนี่ยเป็นบริษัทผลิต ซี พี ยู ก็จริง แต่บริษัทเหล่านี้เนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อเครื่องผลิต ซี พี ยู จากบริษัทนี้ครับ ASML นี่นะฮะ ASML เนี่ยเป็นผู้ผลิตเครื่อง อี ยู วี นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่ทำให้เราสามารถผลิตโครงสร้างของ ซี พี ยู ที่มีทรานซิสเตอร์เล็กในระดับ ห้า นาโนเมตร สาม นาโนเมตรได้ ล่าสุดบริษัท ASML นี้นะครับ ได้เปิดเผยเครื่องจักรรุ่นใหม่ของเขาที่ชื่อว่า High-NA EUV เครื่องนี้นะครับสามารถย่อความละเอียดของวงจรลงไปได้ถึงระดับ สอง นาโนเมตร หรือเล็กกว่านั้น คือ สอง นาโนเมตรนี่คือขั้นสูง แล้วลงไปเล็กได้มากกว่านั้นอีกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในตอนนี้นะครับ ทั่วโลกตอนนี้เนี่ยก็ผลิตกัน ห้า นาโนเมตร สาม นาโนเมตรเต็มที่นะฮะ สอง นาโนเมตรเนี่ยคือตัวนี้เลย High-NA EUV มีใครอยากรู้บ้างว่าเครื่องผลิต ซี พี ยู หนึ่ง เครื่องที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ รูปทรงคล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์ ผมว่าขนาดมันจริงๆ น่าจะมีขนาดเท่าประมาณรถทัวร์หนึ่งคันนะฮะ มีใครรู้ไหมว่าเครื่องหนึ่งเครื่องราคาเท่าไหร่ เออ ASML นะครับ ขายเครื่องนี้นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ถ้าคุณจะเปิดโรงงานผลิต ซี พี ยู คุณต้องลงทุนเครื่องนี้ ซึ่งเครื่องเดียวเนี่ยผลิตได้ไม่เยอะด้วยนะ จำนวนการผลิตไม่เยอะนะ อาจจะผลิตได้แค่ประมาณหนึ่งต่อต่อวันต่อเดือนต่อสัปดาห์นะฮะ คุณจะต้องมีเครื่องแบบนี้หลาย ๆ เครื่อง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่อ่ะหนึ่งเครื่อง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน ถ้าคุณต้องการมีสักห้าเครื่องในโรงงานคุณ ซึ่งอันนี้คือคุณระดับโลกเลยนะ ห้าเครื่องนี้ก็ต้องลงทุนกันเป็นแบบ <laughs> เป็นแสนล้านแล้วมั้ง โอ้โห เรียกว่าใช้เงินลงทุนมหาศาลน่ะนะฮะ ผมถึงอยากอธิบายไงเวลาเวลาเล่าข่าวที่บอกว่ามีปัญหาผลิตชิปขาดแคลนเครื่องผลิตชิปแล้ว คือผลิตออกมาแล้วมันได้ชิปที่ใช้งานได้มันมีน้อย เขาไม่ใช่ว่าเขาผลิตช้านะ พอเวลาเราเล่าข่าวเรื่องว่าชิปขาดแคลนเนี่ย ก็จะมีคนมาตอบคอมเมนต์ว่า ก็ทำไมไม่ไปสั่งเครื่องผลิตชิปมาเยอะๆล่ะ ผลิตชิปออกมามากๆแค่นั้นเองไม่เห็นจะยากเลย ครับพี่ผลิตไปสั่งเครื่องผลิตชิปมาเยอะๆครับ เครื่องละหมื่นสี่พันล้าน พี่จะไปหาตังค์ที่ไหนมาซื้อล่ะครับ <laughs> บริษัท Intel เนี่ยแทบจะต้องขายโรงงานเดิมเนี่ยเพื่อจะไปสร้างโรงงานใหม่อะนะฮะโอ้โห มันไม่ใช่ถูกๆมันไม่ใช่แบบว่าดีดนิ้วแล้วไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บเขาจะผลิตให้นะ เครื่อง High-NA EUV ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มีผู้ผลิตสั่งจองเครื่องรุ่นทดสอบนะครับเป็นตัวที่ยังไม่สมบูรณ์ด้วยซ้ำเขาเรียกว่า Pilot Machine สั่งมาห้าเครื่อง ห้าเครื่องนี้กว่าจะทำเสร็จแล้วส่งมอบได้ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับอีกสองปีข้างหน้า คือไปสั่งกับ ASML เนี่ยใช่ว่าถามว่า Intel สั่งไหม Intel บอกไปดูใบสั่งออเดอร์ได้ตอนนี้น่าจะมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เครื่องแต่ว่า Intel ยังได้ไม่ถึงสามเครื่องเลยมั้ง <laughs> ที เอส เอ็ม ซี สั่งไหมโอ้เรางานเยอะขนาดนี้เราต้องสั่งล่วงหน้าเป็นสิบ สิบเครื่องครับเป็นห้าสิบเครื่องด้วยซ้ำไป Samsung ก็สั่งทุกคนสั่งออเดอร์หมดแต่ปีหนึ่ง ASML ผลิตได้กี่เครื่องแค่นั้นเอง แล้วขนส่งก็ไม่ง่ายเครื่องไอตัว อี ยู วี แบบนี้นะครับขนาดเท่าประมาณหนึ่งคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆหรือว่าหนึ่งรถทัวร์ใหญ่ๆเนี่ย เวลาจะขนส่งไปประกอบ ต้องใช้เครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด สามลำ ขนไปแล้วไปประกอบนะฮะค่าขนส่งนี่ก็โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่แล้ว <laughs> ตัวเครื่องสี่ร้อยล้านนะครับต้องใช้สามเที่ยวบินในการขนส่งซึ่งตอนนี้ทาง ASML ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับออกมาว่ามีใครสั่งเครื่องรุ่นนี้ไปแล้วบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆผมว่า Intel เพราะว่า Intel เคยประกาศว่าเขาจะซื้อเครื่องรุ่นใหม่เป็นรายแรกจริงๆ Intel เนี่ย เกือบจะครองโลกได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนสมัยที่เรายังไม่แข่งกันเรื่องระดับเจ็ดนาโนเมตรเรายังอยู่กันแถวสิบสี่นาโนเมตรเนี่ย Intel มีหุ้นอยู่ในบริษัท ASML ด้วยนะครับ ถ้า Intel ซื้อหุ้น ASML หมดเลยวันนั้นนะ ไม่มี ที เอส เอ็ม ซี ไม่มี Samsung ไม่มีคนอื่น ไม่ขายเครื่องให้จบนะฮะไม่ต้องไปแข่งขันกันให้เสียเวลา แต่ Intel ไม่ทำ Intel บอกงั้นเราขายหุ้นคืน ASML ให้ ASML เป็นอิสระไปคนอื่นจะได้มาจ้าง ASML ซื้อเครื่องไปได้เราจะได้มีคู่แข่งเป็นไง Intel ป๋าไหมโอ้โหใจกว้างเปิดรับคู่แข่งทั่วโลกแล้วตัวเองก็ต้องมานั่งสปรินต์ตัวเองนะเหนื่อยแทบแย่เลยโอ้โห ช่วงปีที่ผ่านมานะครับเป็นปีที่แบบว่าสุดยอดของ ASML นะครับยอดขาย สิบแปดจุดหก พันล้านยูโร คิดเป็นกำไรประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ งบลงทุนปีละ สองจุดห้า พันล้านยูโรโอ้โหคิดไม่อยากจะคิดเป็นเงินบาทเลยไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ เรียกง่ายๆว่า ใครไปซื้อเครื่องของ ASML เนี่ยเอาเอาเป็นเครื่องรุ่นเก่าแล้วกันนะผมว่าเอาสักสิบนาโนเมตรนะเครื่องรุ่นเก่าๆซื้อมือสองจาก Intel มานะมาตั้งโรงงานผลิตชิปในเมืองไทยแค่นี้ก็รวยแล้วครับคุณไม่ต้องไปแข่งกันระดับโลกขนาดนั้น
ล้ำหน้าโชว์